ในเรื่องของผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุกันบ้างต้องบอกว่าบอดี้ไม่ไม่บายคายในยากก็จำเป็นแต่ว่ากำลังใจก็สำคัญเหมือนกันค่ะพี่เบาเกลียงโดยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ตค่ะก็ได้รวมกับเครือข่ายไปลงพื้นที่ค่ะเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการในตำบลรัษฎาค่ะ
อืม
ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ตนะคะพร้อมด้วยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดภูเก็ตและฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์จังหวัดก็มีการบูรณาการความร่วมมือค่ะขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการธรรมารักษาใจเยี่ยมคนไข้ไปให้กำลังใจคนป่วยในจังหวัดภูเก็ตค่ะโดยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการปฏิบัติศาสนกิจของพุทธศาสนิกชนในชีวิตประจำวันค่ะเช่นว่าการไหว้พระสวดมนต์การทำบุญตักบาตรเป็นต้นซึ่งกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุหรือว่าคนพิการที่ว่าไม่สามารถออกไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัดได้ก็มีโครงการนี้เข้าไปช่วยเหลือค่ะโดยในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะนางปริยาแขกเพ่งนะคะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ตพร้อมคณะก็ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุคนพิการในพื้นที่ตำบลรัษฎาอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตอยู่ในสภาวะลำบากทั้งแม้จำนวนสี่รายด้วยกันค่ะก็นี่แหละค่ะนิมนต์พระสงฆ์มาทำกิจกรรมศาสนาสงเคราะห์ค่ะโดยการลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านแล้วก็ไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการเพื่อให้กลุ่มคนดังกล่าวนี่แหละค่ะได้มีโอกาสปฏิบัติศาสนกิจที่สำคัญนั้นพระภิกษุก็ได้เข้ามามีส่วนช่วยบรรเทาทุกข์ทางใจค่ะโดยการนำหลักธรรมไปประคับประคองจิตใจให้ผู้ประสบปัญหาทางสังคมได้มีสติและก็มีกำลังใจก้าวพ้นภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีค่ะ
อืม อืม ครับ ครับนอกจากนี้ก็ได้ช่วยนะครับไอ้สิ่งของจากการทำบุญจากวัดเนี่ยได้กระจายไปสู่ประสบปัญหาทางสังคมในภาวะยากลำบากในทุกพื้นที่ของชุมชนต่างๆของภูเก็ตแล้วก็ช่วยให้ครอบครัวผู้ประสบปัญหาทางสังคมนะครับในการลดภาระค่าใช้จ่ายในการครองชีพครับสามารถบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะครับรวมทั้งเป็นการสร้างการมีส่วนรวมรวมมือในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้ประสบปัญหาทางสังคมระหว่างเทศบาลตำบลรัชดาศูนย์ช่วยเหลือสังคมเทศบาลตำบลรัชดาผู้นำชุมชนอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และก็เครือข่ายที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ของตำบลรัชดาอีกด้วยนะครับเราไปฟังเสียงกันเลยครับ
ผู้ป่วยติดเตียงหรือคนพิการไม่สามารถ ทำได้ก็คือศาสนกิจท่านจะไม่ได้มีโอกาสไปวัดนะคะหลายๆครั้งที่มีพระสงฆ์ไปเยี่ยมให้ศีลให้พรเนี่ยท่านก็จะรู้สึกว่าเป็นความอิ่มเอิบใจนะคะในส่วนของผู้ป่วยและในส่วนของผู้ดูแลเองก็มีกำลังใจเพิ่มขึ้นเพราะนั้นคิดว่าโครงการนี้ก็คงทำยาวๆไปนะคะโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านให้ความสำคัญมากถ้าท่านไม่ติดภารกิจสำคัญท่านก็จะมาด้วยตัวเองทุกครั้งพม.ทำงานอยู่ภายใต้ขีดจำกัดของงบประมาณแต่ได้ทางคณะสงฆ์ช่วยได้ทางอพม.ชี้เป้าให้ทางพื้นที่ลงมาทำความเข้าใจนะคะคัดเลือกให้เนี่ยค่ะก็ทำให้โครงการนี้สำเร็จ
คนหมอ ให้การรักษาทางกาย แต่ธรรมะที่เราต้องดูแลจิตใจตัวเองนั้น เป็นการดูแลภายในของคนไข้เอง โดยให้คนไข้เนี่ยมีสติอยู่ในกับปัจจุบัน รู้เท่าทันอาการเจ็บป่วยของตัวเอง ด้วยการที่พยายามทำจิตทำใจยอมรับในอาการที่เจ็บไข้ได้ป่วย และไม่ทุรนทุรายจนเกินไป แล้วก็ให้หมอเนี่ยไปโรงพยาบาลดูแลอาการเจ็บไข้ นั้นโครงการนี้เนี่ยเราจะได้ใช้ให้ทั้งธรรมและให้ทั้ง ทุน นั่นคือให้ทั้งธรรมะในการดำรงชีวิตในการเจ็บไข้ได้ป่วย และก็ให้ทุนก็คือเรื่องของอุปโภคบริโภคนั้นเป็นถือว่าเป็นโครงการที่ดี
บอกไม่ถูกว่าดีใจ ว่า บอกไม่ถูก
ตื้นตัน
จ้ะ
อืมย้ายหน่วยงานช่วยอะไรก็
อืมอยากให้แบบให้เขาช่วยเหลือเราอีกไหมอย่างเงี้ยเออ
เออ
ไอ้นั่นน่ะ บัตรประชาชนตาเทพจะหมดอายุพอดี เนี่ยเดือนรู้สึกว่าเดือนพฤศจิกานี่แหละ นี่ตาเทพแกไป ที่นู่นไม่ได้ใช่ไหมที่อำเภอนะว่าว่าจะทำยังไงอะ
ขอให้เขามาทำถึงบ้าน
ทำถึงบ้านเลยไหม
ได้
ได้ไหมเออมีแค่นี้แหละ
มีครบอะ
ให้มันรู้ว่าบ่อยนะ อืม ตาเทพแกก็ไม่ใช่มีลูกมีอะไร อยู่กันสองคนตายาย
ครับ ก็เป็นการลงพื้นที่นะครับน้องยิ่งออมนะ
ค่ะ